สวัสดียามเช้า โอ้โห ฟังเสียงคลื่นซัดสาด ไม่ได้ไปไหนนะฮะ อยู่ที่เดิมวันนี้วันที่ 16 กันยายน 2563 เป็นวันที่ 5 ของการกักตัวนะฮะ ก็ไม่ได้ไปไหนนะ อยู่ที่เดิม แต่เรามีนี่ครับ สาย HDMI ติดตัวมาด้วยนะครับ ผู้ที่มากักตัวถ้าเจอโรงแรมที่ไม่มี ทีวี Wi-Fi ก็เรียบร้อยฮะ ครับ เราก็ยังเป็นวิวเดิมครับ วิวมหานคร อาหารเช้าของเราก็เป็นโยเกิร์ตนะฮะคุณนารินเอามาให้เพื่อนบ้านแสนดี รถก็หายติดแล้วฮะ ตอนนี้ 9 โมงกว่าแล้วฮะ เจอกันใหม่ครับ